ซีลยางกันน้ำสำหรับการใช้งานที่อุณหภูมิไม่เกิน 100 องศาเซลเซียส ควรจะเลือกเป็นวัตถุดิบยางประเภทไหน คลิปนี้มีคำตอบ วัตถุดิบยางแต่ละชนิดก็มีความสามารถในการกันน้ำค่ะ แต่สำหรับการใช้งานที่ไม่เกิน 100 องศาเซลเซียส Alpha Seal เราขอแนะนำให้คุณเลือกใช้เป็นวัตถุดิบยาง EPDM ค่ะ เนื่องจากวัตถุดิบยาง EPDM นั้นมีความสามารถในการทนต่อน้ำ ไอน้ำ น้ำร้อนได้อย่างดีเยี่ยมเลยค่ะ อีกทั้งยังสามารถทนอุณหภูมิสูงสุดถึง 160 องศาเซลเซียส และที่สำคัญช่วยคุณประหยัดต้นทุนได้มากกว่าการเลือกใช้เป็นวัตถุดิบยางซิลิโคนค่ะ แต่ถึงอย่างไรก็ตามเมื่อเลือกวัตถุดิบยางให้เหมาะกับการใช้งานแล้ว อย่าลืมคำนึงถึงสูตรการผลิตด้วยนะคะ เนื่องจากสูตรการผลิตก็มีความสำคัญต่อคุณภาพของซีลยางด้วยค่ะ เพื่อให้คุณได้ใช้งานซีลยางกันน้ำได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ ใช้งานได้ไปนานๆ ไม่ต้องเปลี่ยนบ่อยๆ ช่วยลดต้นทุน ลดขยะผลิตภัณฑ์ยาง และช่วยลดภาวะโลกร้อนด้วยค่ะ หากคุณต้องการข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ซีลยางกันน้ำ สามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่แบรนด์ Alpha Seal ผ่านช่องทาง LINE Official เขา @PTIGlobal หรือโทรหาเราโดยตรงได้ที่เบอร์ 022577145 หรือเบอร์ 0982539956 แล้วพบกันใหม่ EP ถัดไปเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ซีลยาง กล้วย PTI Group Marketing Engineer